สวัสดีค่ะชาวมิถุนลัคนามิถุน คลิปนี้เป็นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายน พลังงานทั้งหมดเป็นแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอย่าลืมรับฟังเพื่อความบันเทิงเอาไว้ก่อน สำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวทักทายผ่านไลน์เข้ามานะคะ เน้นย้ำว่าหมอไม่สามารถรับสายตรงได้ทุกกรณี มิถุนคุณคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายน หรือยี่ขอโทษค่ะ หรือ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม พูดง่ายๆศาสตร์ของเราดูได้ทั้งสากลแล้วก็ศาสตร์ไทย เริ่มต้นใบแรกนะคะ เป็นพลังงานหลักของคุณ ไพ่ก็คือไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยเนี่ยนะคะ แน่นอนเรื่องของถ้วยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก มันเป็นเรื่องของความต้องการ ทุกๆคนนะคะ มีคนรัก มีครอบครัว คุณก็คงต้องการ ความรักที่เพียบพร้อม ความรักที่สมบูรณ์พร้อม ความรักที่มีความสุข เติมเต็มซึ่งกันและกัน เห็นไหมคะ ภาพไพ่ อุดมสมบูรณ์ นะคะ ได้รับสิ่งที่พวกคุณรอคอย มันเป็นเรื่องของการเติมเต็ม ทีนี้ อ่ะ เรามาดูไพ่เพิ่มเติม นะคะ ทำไมไพ่สิบถ้วยถึงเกิดขึ้น เป็นพลังงานหลักของพวกคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ทีนี้ไพ่ใบต่อมามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แน่นอนเรากำลังอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันอยู่ นะคะ ไพ่ใบต่อมามันเป็นไพ่เดอะฟูล สิบดาบ แล้วก็เจ็ดดาบ เพราะฉะนั้น อ่ะ หมอขออนุญาตพูดอย่างนี้ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กันอยู่ นะคะ ไม่ว่าจะต้นสายปลายเหตุมาจากเรื่องของบุคคลที่สามก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเงินก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพอะไรใดๆก็ดี นะคะ ตอนนี้เนี่ยชาวมิถุนลัคนามิถุน คุณอาจจะไม่ได้มองหรือโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณโดยตรง แต่คุณอาจจะใช้หรือโฟกัสความสัมพันธ์ของผู้อื่นเป็นหลัก เช่นอะไรบ้าง นักการเมือง เน็ตไอดอล ดารา นักร้อง นักกีฬา ใครก็ได้ค่ะที่คุณรู้สึกชื่นชมและชื่นชอบ แน่นอนค่ะ มันไม่ผิด มันไม่แปลกที่เราจะมองหรือยึดหลัก เพื่อกระตุ้นให้ความสัมพันธ์ของตัวเองดี หรือขับเคลื่อนความสัมพันธ์ตัวเองให้ดีขึ้น แต่ถ้าเรารับมามากเกินไป พลังงานพวกนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ลงหรือดาวลงด้วยซ้ำ เนื่องจากภาพไพ่มันคือการพยายามคว้าสิ่งที่มันเกินเอื้อม แล้วมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่าพื้นเพความสัมพันธ์พวกคุณอาจจะมีปัญหากันตั้งแต่แรกเริ่ม หลายๆคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้า นะคะ หลายๆคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ คนหนึ่งพยายามเขียนให้มีความสุข อีกคนหนึ่ง มันตามไม่ได้นะ เพราะเรื่องของสุขภาพไม่ให้ หรือแม้กระทั่งนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะคะ อยากมีเวลาร่วมกัน อยากโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเหมือนคู่อื่นๆบ้าง แต่คุณได้แต่มอง ได้แต่ส่อง เห็นคนอื่นแฮปปี้ เห็นคนอื่นมีความสุข เห็นคนอื่นได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่คุณกลับไม่ไม่ใช่แบบนั้น หรือแม้กระทั่งบางคู่นะคะ ถ้าดูดีๆกันอยู่ จะบอกว่าคุณแอบซ่อนความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ภายในจิตใจตัวเอง แล้วก็นำเสนอในทิศทางที่มันเป็นบวก เพื่อให้สังคมรับรู้ เพื่อพยายามรักษาสถาบันครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน หมอมองว่าความรู้สึกแบบนี้มันค่อนข้างหนัก สุดท้ายสำหรับใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้า ภาพไพ่มันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าเรื่องราวที่คุณกำลังเกิดขึ้น คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นมือที่หนึ่งถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คนกลางไปให้ความสำคัญกับคนที่สามอย่างออกหน้าออกตา ดูแฮปปี้ดูมีความสุขมาก คุณทำได้แค่อะไร คุณทำได้แค่มอง อย่างเจ็บปวดรวดร้าว มันเคยเป็นที่ของเรา นะคะ ความสุขตรงนั้นเคยเป็นของเรา ดังนั้นนะคะ หมอจะย้ำว่าความสัมพันธ์แบบนี้ ไม่ว่าคุณ <coughs> จะเจอในลักษณะแบบใดก็ตาม มันขึ้นอยู่กับคุณที่คุณจะเลือกหรือไม่เลือก นะคะ เลือกรับมามาก คุณก็รู้สึกมาก เลือกรับมาน้อย แล้วเข้าใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณจะโอเคกับความสัมพันธ์ โอเคกับตัวเอง ทีนี้มิถุนลัคนามิถุนนะคะ เรามาดูกันว่า คุณเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ภาพไพ่ที่ได้เนี่ยดูซิ หมอมองนะ หลายๆคนอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นคนที่มีอายุ เป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม บางคนน่ะนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะ อย่างที่บอกไป พวกคุณน่ะไม่ได้เจอกันเลย เพราะโอกาสเจอกันน้อย ระยะทางมัน มันเป็นปัญหาต่อความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะนะคะ อืม มาดูกันซิ อักษรที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา หรือบางคนน่ะนะ บอกเลยว่าเจอกันครั้งเดียวนะคะ แล้วคุณต้องการความรู้สึกแบบนั้นได้พบได้เจอกันอีก ถ้าใครที่เลิกราหย่าร้างกันไปแล้ว อย่างที่บอกเนาะ ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คนรักของคุณไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากูอาจจะยังไม่กลับด้วยซ้ำ อักษรนะคะ ของคนรักของคุณก็ได้ หรือบุคคลที่สามก็ได้ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องหรือมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เป็นตัว A ตัว O ตัว B ตัว D สุดท้ายเป็นตัว S นะคะ มาดูกันคนรักของชาวมิถุนลัคนามิถุนรู้สึกยังไง กับสถานการณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน กรณีมันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นหมอแยกให้นะคะตามพลังงานไพ่ที่ได้รับ เริ่มต้นนะคะจากคนที่ อยู่ด้วยกันอยู่ แต่มีปัญหาเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้าหรือปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะที่คุณพยายามจะผลักดันให้ไปสู่จุดของคำว่าความสุขการเติมเต็ม ฝ่ายนี้นะ ฝ่ายคนรักของชาวมิถุนลัคนามิถุน เขาอยู่ในจุดของเขาเองเนี่ยหมอต้องบอกอย่างนี้นะ เขามองว่าสิ่งนี้เขามีอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว ทำไมจะต้องดิ้นรนให้เหน็ดเหนื่อยทำไมจะต้องดิ้นรน ไปเท่าเทียมกับคนอื่นหรือคู่อื่น ให้เข้าใจให้พอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือมีอยู่ มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่มีความสุขกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ มันอาจจะแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่คนเรามีความสุขกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ได้นะ อารมณ์เขาจะไม่ค่อยคล้อยตาม แล้วถ้าถูกเร่งนะคะคนนี้ ชาวมิถุนคุณเร่งเขาไปเถิด ภาพไพ่มันค่อนข้างชัด นะคะเห็นไหมนั่งห้อยตัวไม่ทำอะไร ทั้งเร่งทั้งเข็น เขาจะไม่ลุกขึ้นปฏิบัติตัวหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้น ยึดหลักความเป็นตัวของเขาเองยึดหลักในเรื่องของความคิดเป็นหลักอยู่แล้วว่ามันโอเคอยู่แล้วพอใจอยู่แล้วกับสิ่งที่เป็นอยู่ ในกรณีของคนที่เกี่ยวข้องกับรักซ้อนรักสามเศร้า นะคะหมอขออนุญาตบอกอย่างนี้เลยว่า ถ้าฝั่งนี้คือคนกลางในความสัมพันธ์ ถ้าฝั่งนี้คือคนกลางในความสัมพันธ์นะ นะคะตัวคุณค่อนข้างเบื่อหน่าย กับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้เหมือนกัน นะคะเนื่องจากหมอมองว่า เนี่ยมันยังเป็นความสัมพันธ์แบบรักซ้อนรักสามเศร้า คุณจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็ไม่ได้ ทำได้แค่พัก ทำได้แค่ห่างกับความสัมพันธ์ มันอาจจะมีพันธะผูกพันต่างๆนะคะที่ทำให้พวกคุณเลิกจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แต่ถ้าคุณคือบุคคลที่เป็นมือหนึ่งในความสัมพันธ์นี้แน่นอนภาพไพ่มันชัดเจนค่ะ คุณเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นี้มาก คุณรู้สึก บอกตรงนะ นะคะค่อนข้างที่จะ เบื่อหน่าย สะอิดสะเอียนกับความสัมพันธ์ มันมาถึงจุดหนึ่งอะที่คุณจะต้องนั่งคิดคำหนึ่งอะค่ะ ว่าควรจะพอแค่นี้ ดูแล้วคุณค่อนข้างตัดสินใจนะ นะคะ ด้วยความรู้สึกว่าคุณ ไม่เอาอะไรเลย ทีนี้อะต้องพูดอีกนิดนึงนะคะ ในกรณีของฝ่ายที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันห่างไกลกันด้วยเรื่องของระยะทางนะคะ ถ้าความสัมพันธ์พวกคุณดีอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณมาเจอสถานการณ์ของการที่เจอสภาวะโควิดทำให้เดินทางไปหากันไม่ได้ เจอกันไม่ได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรักซ้อน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นๆ คุณแค่อยากเจอกัน มันเป็นความสัมพันธ์แค่นั้นนะ คุณจะเฝ้ารออย่างใจเย็น ภาพไพ่มันบอกอย่างนั้น มุ่งมั่นกับทำทำสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรจะทำก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวราวการเงิน การงาน คุยกันทุกวันที่คุยกันได้ อย่างน้อยๆก็มองค่ะว่าการไม่ได้เจอแต่เราก็ยังมีอินเทอร์เน็ต คุยกันนะคะ FaceTime ได้ อืม แต่อย่างที่บอกมันอาจจะไม่ได้เติมเต็มความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพราะคุณไม่สามารถ อ่า สัมผัสกันได้นะคะ จ้องตากันได้ หอมแก้มกันได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้น สุดท้ายมิถุนคุณรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ไพ่ที่ได้เป็น High Priestess นะคะ ราชาถือดาบ แล้วก็สุดท้ายเป็นไพ่สามถ้วย พลังงานค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าตัวคุณต้องการแล้วคุณต้องให้ได้มา อย่างที่บอกตัวคุณเองอาจจะเป็นคนยึดหลักหรือถือหลักใครสักคนหรือสักคู่หนึ่ง เป็นต้นแบบเห็นเขาแฮปปี้เห็นเขามีความสุขคุณก็อยากมีด้วย แล้วคุณจะต้องอ่ะเขียนมันให้เกิดขึ้นให้ได้ ห่างไกลกันเรื่องของระยะทาง คุณจะไม่รอโอกาสค่ะ แต่คุณจะสร้างโอกาสด้วยตัวคุณเองนะคะ อยู่ดีไปจ้าเอ๋ อยู่ดีไปเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้ หรือไม่แม้กระทั่งนะคะ หมอจะบอกว่า ให้คุณหันหน้าเข้าหาเพื่อนๆบ้าง hang out อยู่กับเพื่อนๆนะคะ สนุกสนานนะคะ ไปชิลๆตามร้านกาแฟที่มีบรรยากาศดีๆ เลือกหาความสุขให้กับตัวเองในทิศทางอื่นก่อน แต่ในกรณีของคนที่ชาวมิถุนลัคนามิถุนซึ่งเป็นบุคคลที่หนึ่งในความสัมพันธ์ คุณไม่เอาเลย ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะนะคะ อ่ะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วกลายเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย เป็นคนในความลับไปซะแล้ว คนรักของคุณอาจจะโชว์หรือ show off นะคะ บุคคลที่สาม ให้สังคมรับรู้ คุณไม่โอเค แน่นอน แต่คุณจะลุกขึ้นทำอะไรไหม หมอมองว่ามันก็ไม่ไม่เหมาะ หรือนะคะ คุณจะมองว่ามันไม่ควรจะทำ การลุกขึ้นฮือมันยิ่งทำให้ เป็นการประจานตัวเอง ลักษณะภาพไพ่มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณคือบุคคลซึ่งมีบุคคลที่สามในความสัมพันธ์ พูดง่ายๆคุณคือคนกลาง ไพ่ค่อนข้างชัดเจน คุณอาจจะให้ข้ออ้างกับตัวเองว่า มือที่หนึ่งไม่สามารถตอบโจทย์หรือให้ความสุขกับคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มได้ คุณถึงจะต้องไปหาเล็กๆน้อยๆข้างนอกบ้าน เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณ ไพ่มันเป็นลักษณะของการที่คิดแทนกันไปแล้วด้วย ทีนี้มาดูกันนะคะ ถ้าพวกคุณมีเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้าเน้นนะสำหรับคู่ที่มีเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้าเท่านั้น มาดูกันนะคะว่าแต่ละคนรู้สึกต่อกันเช่นไร อันนี้เปิดไพ่ขยายให้นะ คนกลาง มือหนึ่ง มือที่สาม มิถุนคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหน รับฟังพลังงานของตัวเองและจัดจัดวางพลังงานที่เหลือด้วยตัวของคุณเองได้เลย เริ่มต้นนะคะ คนกลางรู้สึกยังไงกับมือที่หนึ่ง ไพ่สองเหรียญ สิบไม้ เป็นราชาถือเหรียญ เนี่ย ชัดเจน นะคะ ที่หมออ่านไปทั้งสองมุมเมื่อกี้นะ คนกลางคุณค่อนข้าง นะคะ มองว่าการกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เดิมมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆ หมอเชื่อว่าคุณน่าจะตัดสินใจมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วว่าคุณจะไป คุณจะ move on ไปข้างหน้า คุณเลือกแล้ว คุณเลือกบุคคลที่สามแล้ว แล้วค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความคิดความอ่านของตัวเองคือ เป็นคนที่ไปข้างหน้าอย่างเดียว จะไม่ถอยหลังกลับ เพราะว่านะคะความรู้สึกต่างๆนานาเนี่ย คุณมองว่ามันกลับคืนมาไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณก็ตาม หรือฝั่งของมือที่หนึ่งก็ตาม คุณอาจจะทำเขาไว้ค่อนข้างรุนแรง ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะทำเขาไว้ค่อนข้างหนักหน่วง คุณรู้ตัวอยู่แล้วค่ะว่าคุณทำให้เขาเสียอกเสียใจมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมองว่าการที่จะไปรื้อฟื้น หรือการไปซ่อมแซมความสัมพันธ์เดิม มันอาจจะยากกว่าการเริ่มต้นใหม่ อันนี้คือความคิดหรือนัยยะของคุณเท่านั้นนะ มิถุน นะคะ ย้ำนะ คุณรับฟังเฉพาะพลังงานของคุณ ต่อมามาดูกันนะคะว่าแล้ว มือที่หนึ่งรู้สึกยังไงกับคนกลางในความสัมพันธ์นี้ไพ่ที่ได้เป็นไพ่ อ่ะเป็นไพ่พระ สองไม้ สุดท้ายเป็นไพ่สิบเหรียญ จริงๆแล้วนะคะ ตามไพ่อะ ค่อนข้างชัดเจน ชาวมิถุนลัคนามิถุนคุณเป็นคนที่ มั่นคงในเรื่องของอารมณ์เป็นที่สุดถึงที่สุด ภาพไพ่ของความเสียอกเสียใจอะไรมากมาย มันไม่ได้ออกมา ไม่ได้ฟูมฟายขนาดนั้น หมอยังไม่ได้เห็นในเรื่องของน้ำตาของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอาจจะเน้นย้ำนะคะว่าเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นมาสักพักใหญ่ๆ หรือนะคะ เกิดมาแล้วแหละ เพิ่งเกิดแหละ แต่ว่าคุณค่อนข้างชัดเจนว่าอ่ะถ้าดี สมควรเป็นครอบครัวสมควรที่จะอยู่ร่วมกัน คุณก็จะรับไว้ แต่ถ้าไม่ดีทำไมคุณต้องแคร์ ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับคนกลางคุณเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่านะคะมันอาจจะติดตรงนิดนึงว่า บางทีต้องทำอะไรให้ชัดเจนให้ถูกต้อง เช่นกลับมาหย่ากันก่อนนะ กลับมาเคลียร์กันนะก่อน กลับมาแบ่งในเรื่องของสินทรัพย์ สินสมรสให้ครบ ให้ชัดเจนแค่นั้นเอง ทีนี้มาดูกันแล้วคนกลางรู้สึกยังไงกับมือที่สามในความสัมพันธ์นี้ เจ็ดถ้วย ขอโทษค่ะ อันนี้ไพ่พระ อันนี้คือไพ่ The Emperor อืม แต่อ่านตามพลังงานไปแล้วนะ ถึงบอกว่าคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ กลับมาเรื่องของไพ่พระ แล้วก็สุดท้ายเป็นไพ่สิบดาบ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับมือที่สามนะคนกลาง หมอจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดีเยี่ยมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็ได้ เพราะว่าคุณมาด้วยความกลัวหรือหวาดระแวง คุณเลือกหรือตัดสินใจเลือกมาแล้วด้วย คุณทิ้งมือที่หนึ่งในความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะระแวงกับตัวเองว่าถ้าคุณเลือกคนผิด อันเนี้ยตายแน่ๆ ประมาณนี้ค่ะ อารมณ์คุณมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นหมอจะบอกว่าไพ่ออกอย่างนี้หมายความว่าคุณไม่ได้มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจ ไม่ได้มั่นใจคนที่เป็นบุคคลที่สามสักเท่าไหร่ ว่าเขาอะดีจริงไหม เขาพร้อมที่จะไปความสัมพันธ์นี้จริงหรือเปล่า หรือนะคะ เขาเป็นคนดีจริงๆนะ ไม่ได้เจ้าชู้ ไม่ได้นอกลู่นอกทาง ช่วยกันทำมาหากินทุกสิ่งอย่างนะคะ มันเป็นลักษณะแบบนั้น มีความไม่มั่นใจ มือที่สามรู้สึกยังไง เป็นเด็กถือไม้นะคะ ราชาถือถ้วยและสุดท้ายเป็นไพ่เฮอร์มิต อืม ฝั่งนี้ค่อนข้างชัดเจน เป็นผู้ใหญ่พอตัวเหมือนกันนะ นะคะ แต่เป็นผู้ใหญ่ที่รู้ว่าควรจะพูดอะไร ทำอะไร ให้อีกฝ่ายเข้าใจและรู้สึกดี มิน่าล่ะ ถึงดึงคนกลางออกจากความสัมพันธ์มือที่หนึ่งมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ผ่านชีวิตมาอย่างโชคโชน ชีวิตความรัก ชีวิตความสัมพันธ์ หลายๆคนอาจจะเป็นม่ายมาก่อน หลายๆคนอาจจะผ่านการแต่งงานนะคะ หรือการมีชีวิตคู่มาหลายครั้ง มีลูกติด เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ คุณคือคนหนึ่งซึ่ง เมื่อมีใครเข้ามาในชีวิต ตัวคุณพร้อมที่จะเปิดแขนอ้ารับ เรียนรู้กันไป คุณไม่ได้กลัวกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดมามากมายแค่ไหนก็ตาม ถามความรู้สึกที่คุณมีให้กับคนกลาง คุณจะมองว่าคนกลางเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่พอตัว แต่ในขณะเดียวกันก็เจ้าชู้แบบเจ้าชู้นะคะ เป็นปลาไหลอะ ลื่นเป็นปลาไหลเลย แค่มองแวบเดียวก็รู้ เพราะฉะนั้นหมอจะบอกว่าเมื่อรู้สึกหรือสัมผัสซึ่งกันและกันได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ ความไว้เนื้อเชื่อใจแหละ มันไม่ได้มีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ที่เริ่มแบบผิดๆ มีบุคคลในความสัมพันธ์อยู่แล้ว มีมือหนึ่ง มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเข้าไปหาบุคคลที่สาม หรือยอมยอมเปิดแขนหน้ารับบุคคลที่สาม ไพ่ของเขาหรือของเธอก็เลยบอกบอกว่าเขารู้นะ เขาอ่านเกมออก เขาไม่ได้หลงไหลหรือมองอะไรแบบพื้นๆ เขาอ่านคนกลางออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะคะ คู่นี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่แบบ เป็นมวยถูกคู่อะนะคะอ่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์มิถุนลัคนามิถุน หนึ่งใบนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ดูแนวโน้มคุณนะ คุณกับคนรักนะคะ หนึ่งใบ เป็นไพ่ The Lovers นะคะ มันเป็นเรื่องเรื่องของทางเลือกทางเลือกใดทางเลือกหนึ่ง เพราะฉะนั้นหมอขออนุญาตอ่านกว้างทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าพวกคุณเป็นคนรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม ไพ่ออกมาเน้นย้ำนะคะว่าไพ่เนี่ยบอกว่าพวกคุณอาจจะเป็นลักษณะต่างคนต่างคิดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คนหนึ่งอยากเรียกร้อง อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะหวานแหววนะคะพาเที่ยว พาท่องเที่ยว ออกสื่ออะไรก็ตาม หรือพยายามเร่งในเรื่องของหน้าที่การงาน support ให้มีการเติมเต็มในเรื่องของความสุข อีกฝ่ายหนึ่งก็จะนิ่งๆเงียบๆค่ะ ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นอยู่ในจุดของการที่จะต้องเจอกันคนละครึ่งทาง เข้าใจความเป็นตัวตนของกันและกันด้วย แต่ทีนี้ถ้าในกรณีของคนที่บอกเลยนะ มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรักซ้อนรักสามเศร้า หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับระยะทาง หรือจะเป็นนัยยะเชิงซ้อนทั้งสองเรื่อง คือมีเรื่องบุคคลที่สาม แล้วก็มีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะ ขอโทษนะคะ ก็จะต้องบอกว่าไพ่ Lover นะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ มันอยู่ในจุดของการเลือก เลือก เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เลือกทางใดทางหนึ่ง เรายังไม่เจาะลึกนะคะว่าผลของการเลือกของแต่ละฝ่ายจะมาในลักษณะไหนหรือจบในลักษณะไหน แต่อย่างน้อยๆหมอจะเชื่อว่าไพ่ของการเลือกหรือทางเลือกนี้มันเกิดขึ้น ถือว่าคุณยังมีโอกาสในความสัมพันธ์นี้อยู่ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในความสัมพันธ์นี้ วันนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ